สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ ภาษาไทยเราจะเรียนกันเรื่อง คำราชาศัพท์นะคะ คำราชาศัพท์ หลายๆคนเคยดูละครที่เป็นเกี่ยวกับเจ้าหญิงเจ้าชาย หรือว่าละครจักรจักรวงศ์วงศ์นักเรียนก็จะเคยได้ยินคำที่เป็นคำราชาศัพท์ เป็นคำที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะเคยอ่านพวก เออหนังสือสารคดีหรือหนังสือพิมพ์ข่าวสารในพระราชสำนักต่างๆ ก็จะมีคำราชาศัพท์อยู่นะคะ วันนี้เราจะมารู้จักคำราชาศัพท์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำราชาศัพท์กัน คำราชาศัพท์คืออะไรล่ะ คำราชาศัพท์หมายถึง เป็นภาษาที่กำหนดขึ้นตกแต่งขึ้นให้สุภาพ และเหมาะสมตามชนชั้นหรือฐานะของบุคคลที่เราจะพูดด้วยจะติดต่อสื่อสารด้วยนะคะ เป็นคำศัพท์หลวง ศัพท์หลวงก็คือคำศัพท์ที่ใช้กับกษัตริย์นะคะ ใช้กับพระเจ้าแผ่นดินนะคะ เป็นคำศัพท์ราชการ เป็นคำศัพท์ที่คำที่ใช้อย่างเป็นทางการ และหมายรวมถึงคำที่เป็นภาษาสุภาพที่เราใช้กับบุคคลที่เราให้ความเคารพ บุคคลที่มีความสำคัญนะคะอ่าแล้วบุคคลใดบ้างล่ะที่เราสามารถติดต่อสื่อสารด้วยการใช้คำราชาศัพท์บ้าง บุคคลที่สามารถติดต่อสื่อสารและใช้คำราชาศัพท์ด้วยแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือพระมหากษัตริย์ ประเภทที่สองก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ พระบรมวงศานุวงศ์คือใคร พระบรมวงศานุวงศ์ก็คือเครือญาติของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ ประเภทที่สามคือพระสงฆ์ ประเภทที่สี่ก็คือข้าราชการชั้นสูงหรือว่าขุนนางนะคะ และประเภทที่ห้าก็คือสุภาพชนทั่วไป ก็คือไม่ว่าบุคคลนั้นในสังคมจะประกอบอาชีพอะไรและมีความประพฤติที่น่าเคารพน่านับถือนะคะ และมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่สูงกว่าเรา เราก็ควรที่จะใช้คำที่อยู่ในหมวดหมู่ของคำราชาศัพท์ร่วมกันนะคะ บุคคลทั้งห้าประเภท พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์ ข้าราชการชั้นสูง หรือขุนนาง และสภาพสุภาพชนทั่วไป เราจะต้องใช้คำราชาศัพท์ในการติดต่อสื่อสารด้วยนะคะอ่า คำราชาศัพท์สามารถแบ่งหมวดหมู่ออกได้เป็นทั้งหมด หก หมวดด้วยกัน หมวดที่หนึ่งนั่นก็คือหมวดของร่างกาย หมวดร่างกายนี้ชนชั้นที่เราจะใช้เป็นคำราชาศัพท์ด้วยก็คือชนชั้นของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ หมวดร่างกายการเป็นการกล่าวถึงอวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะคะ ครูขอยกตัวอย่างประมาณ สิบ ตัวอย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งเลย ดวงตาเราจะใช้คำราชาศัพท์ว่าพระเนตร จมูก พระนาสิก ปาก พระโอษฐ์ ในรูปนี้นะคะจะเป็นปากที่เป็นรอยยิ้ม นักเรียนจะเห็นฟันด้วย คำราชาศัพท์ที่ใช้เรียกฟันก็คือพระทนนะคะ ต่อไปขา พระเพา มีขาก็ต้องมีหัวเข่า เข่าคำราชาศัพท์คือพระชานุนะคะ ศีรษะก็คือพระเศียร หู พระกัน มือ พระหัตถ์ แขน พระพาหาหรือพระพาหุ เท้า พระบาท ตาหูจมูกปากขาแขน เท้า มือ ศีรษะ เมื่อมาประกอบเป็นรูปร่างก็จะกลายเป็นคนหนึ่งคนก็จะกลายเป็นร่างกาย ร่างกายในภาษาหรือในคำราชาศัพท์เราจะใช้คำว่าพระวรกายนะคะ ต่อไปหมวดต่อไป หมวดของเครือญาตินะคะ ถ้าเป็นพวกเราเป็นเราคนทั่วๆไปเราจะใช้คำว่าปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พี่น้องนะคะ แต่ในคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์หมวดเครือญาติจะใช้ในระดับชนชั้นพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าใช้ว่ายังไงกันบ้าง คุณปู่คุณตาก็จะใช้คำว่าพระอัยกา พระอัยกี คุณย่าคุณยายใช้คำว่าพระอัยยิกา คุณลุงใช้ว่าพระปิตุลา คุณป้าพระปิตุฉา คุณพ่อนะคะ คำราชาศัพท์จะใช้คำว่าพระชนกพระบิดา คุณแม่พระชนนีพระมารดา พี่ชายใช้ราชาศัพท์ว่าพระเชษฐา พี่สาวพระเชษฐา พระเชษฐภคินีนะคะ น้องชายใช้คำราชาศัพท์ว่าพระอนุชา และน้องสาวใช้คำราชาศัพท์ว่าพระคณิษฐา ต่อไปนะคะ หมวดที่สาม เป็นหมวดเครื่องใช้ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของคนเรามีเยอะแยะมากมายเลย ในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างมาเล็กๆน้อยๆนะคะ อันดับแรกเลยคือ เสื้อ ถ้าเป็นคำราชาศัพท์จะใช้คำว่าฉลองพระองค์ มีเสื้อก็ต้องมีกางเกงนะคะ กางเกงจะใช้ราชาศัพท์ว่าพระสนับเพลา หมวกราชาศัพท์ว่า พระมาลา รองเท้านะคะ รองเท้าใช้คำว่า ฉลองพระบาท กระจกส่องหน้าหรือคันฉ่องนะคะ คำราชาศัพท์คือ พระฉาย หวีก็คือ พระสาง แหวน พระธรรมรงค์ อ่า และคำนี้พระแท่นบรรทม นักเรียนลองเดาดูสิว่า คือเครื่องใช้ประเภทไหน พระแท่นบรรทม เดานะคะ หนึ่ง สอง สาม พระแท่นบรรทมหมายถึงเตียงนอนนะคะ อันนี้คือหมวดที่สามแล้ว หมวดเครื่องใช้ หมวดต่อไปเลย ต่อไปหมวดที่สี่ก็คือหมวดกริยา กริยาก็คือการแสดงท่าทางอาการ การกระทำนะคะ อ่า ก็มีการกระทำเยอะแยะมากมายเลย ก็ขอยกตัวอย่างมาพอสังเขปนะคะ ทอดพระเนตรเป็นคำราชาศัพท์ที่แปลว่า ดู ประทับ แปลว่า นั่ง หรืออยู่นะคะ พระราชดำเนิน หมายถึง เดิน เสด็จประพาส หมายถึงไปเที่ยว ทรงเครื่อง หมายถึงแต่งตัว ใส่เสื้อผ้า สวมเสื้อผ้านะคะ พระราชทาน หมายถึงให้ เป็นการให้ที่พระราชาเจ้าหญิงเจ้าชายให้กับบุคคลทั่วไป ก็จะใช้คำว่าพระราชทาน บรรทม นอน เสด็จ ไป สรงน้ำ อาบน้ำ เสวย รับประทาน นะคะ ทั้งสิบคำนี้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย ทอดพระเนตรประทับพระราชดำเนินเสด็จทรง สรงน้ำบรรทมเป็นคำกริยาราชาศัพท์นะคะ และในบางคำนักเรียนจะเห็นว่าคำคำกริยาจะมีคำว่าทรงนำหน้า อย่างคำว่าทรงเครื่องนะคะ หมายถึงการแต่งตัว อ่า เรามาลุยเลยทำให้รู้ว่าในหมวดของคำกริยาจะต้องมีคำว่าทรง แต่คำว่าทรงใช้ยังไง คำว่าทรงจะใช้ก็ต่อเมื่อ ทรงจะต้องตามหลังด้วยคำนามทั่วไป คำนามทั่วไปอาจจะเป็นรถ ช้าง ม้า กีฬาแบดมินตัน ฟุตบอล ปืน นะคะ พวกนี้ถ้ามีคำว่าทรงอยู่ข้างหน้าคำนามทั่วไป จะหมายถึงการทำ หมายถึงขี่ หมายถึงเล่นนะคะ และถ้าเป็นคำนามราชาศัพท์ คำนามราชาศัพท์จะมีคำว่าพระอยู่ข้างหน้านะคะนักเรียน พระ เอ่อ พระอักษรก็คือเป็นการเขียนหนังสือนะคะ และถ้ามีทรงมาอยู่ข้างหน้าก็คือกำลังเขียนหนังสือนั่นเอง อ่ะ เช่นคำว่าอะไรมั่งที่บอกว่าทรงและตามหลังด้วยคำนามทั่วไป เช่นคำว่าทรงม้า ก็จะหมายถึงการขี่ม้า ทรงปืน ก็หมายถึงการยิงปืน ทรงช้าง หมายถึงการขี่ช้าง ทรงกอล์ฟ หมายถึงการเล่นกอล์ฟนะคะอ่าและทรงอีกอย่างหนึ่งใช้ยังไง ทรงอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำหน้ากริยาทั่วไป กริยาทั่วไปมีอะไรซื้อ ถือ รับ กวาด วิ่ง นะคะ พวกนี้ที่เป็นกริยาทั่วไป และเมื่อจะต้องเป็นทำให้เป็นกริยาของราชาศัพท์ก็จะมีคำว่าทรงมาอยู่ข้างหน้า เช่น ทรงรับ ทรงยินดี ทรงถือ ทรงจับ ทรงเล่น อ่า นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคำกริยาที่เป็นราชาศัพท์ จะต้องไม่มีคำว่าทรง เช่น ทรงเสด็จ ทรงประทับ เสด็จกับประทับเนี่ยเป็นคำกริยาราชาศัพท์อยู่แล้ว ไม่ต้องมีคำว่าทรงนะคะ เสวย ก็เสวยไปเลย ไม่ต้องใส่คำว่าทรงไว้ข้างหน้านะคะ อ่า สรุปเลย การใช้ทรง ทรงจะต้องนำหน้าคำนามทั่วไป คำนามราชาศัพท์ และคำกริยาทั่วไป แต่ถ้าเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้ว จะต้องไม่มีคำว่าทรง หมวดที่สี่แล้วนะคะ หมวดที่ห้าค่ะ หมวดที่ห้าเป็นหมวดของสรรพนาม สรรพนามก็เป็นการใช้แทนคำนาม ก็คือแทนคนพูดเวลาติดต่อสื่อสารกัน ก็คือจะมีบุคคลที่มีฐานะเป็นผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึง ยกตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนจะต้องติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับพระมหากษัตริย์นะคะ คำที่นักเรียนจะใช้แทนตนเอง นักเรียนก็จะใช้แทนตนเองว่าข้าพระพุทธเจ้า และใช้คำที่แทนตัวพระมหากษัตริย์ในขณะที่คุยกับนักเรียนว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท นะคะ แต่ถ้านักเรียนคุยกับเพื่อนๆ แต่กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ นักเรียนจะใช้คำแทนตัวพระมหากษัตริย์ว่าพระองค์นะคะ หรือนักเรียนไปวัด นักเรียนมีโอกาสไปทำบุญที่วัด และได้ไปพูดคุยกับพระสงฆ์นะคะ นักเรียนในขณะที่กำลังพูดคุยกับพระสงฆ์กำลังติดต่อสื่อสารกับพระสงฆ์นักเรียนจะใช้สรรพนาม แทนตัวนักเรียนในฐานะที่เป็นคนพูดว่ากระผมหรือดิฉัน และนักเรียนจะเรียกพระหรือหลวงพ่อที่นักเรียนคุยด้วยว่าพระคุณเจ้านะคะ แต่ถ้านักเรียนคุยกับคุณแม่คุณคุณพ่อคุณป้าคุณน้าคุณอาที่คุยและกล่าวถึงพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง นักเรียนจะใช้สรรพนามแทนพระสงฆ์รูปนั้นๆว่าท่านนะคะอ่าหมวดสรรพนามนะคะ ต่อไป หมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์คำที่เราใช้กับพระสงฆ์จะไม่ใช่คำทั่วๆไปที่เราใช้กับเพื่อนที่เราใช้กับพี่กับน้องหรือกับคุณลุงคุณป้าคำที่เราใช้กับพระสงฆ์จะมีคำเฉพาะออกไปนะคะอ่าอย่างน้ำในรูปนี้เป็นน้ำน้ำผลไม้น้ำมะเขือเทศน้ำสับปะรดน้ำแอปเปิลน้ำแครอทนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ไว้ให้พระดื่มยามว่างนะคะ หลังจากที่พระฉันอาหารหลักไปแล้วนะคะ เราก็จะเรียกน้ำหรือว่าเรียกเครื่องดื่มพวกนี้ว่าปานะนะคะอ่าและอีกอันนึง อันนี้ถ้านักเรียนเคยไปร่วมงานที่มีพระสงฆ์มาทำพิธีกรรมนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีที่นั่งแบบนี้ตั้งเอาไว้ เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าอาสนะที่นั่งพระสงฆ์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เหลืองๆแบบนี้เป็นผ้าก็คือเครื่องนุ่มห่มของพระสงฆ์เสื้อผ้าของพระสงฆ์เราจะเรียกว่าจีวรนะคะ จีวรประกอบไปด้วยส่วนต่างๆหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอังสะที่คาดเอวประคตเอวสบงนะคะ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ล้วนแต่เป็นเครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์นะคะ ต่อไปที่พักอาศัยถ้าเป็นเราเราก็จะเรียกว่าบ้านนะคะ บ้านเอ่ยห้องเอ่ยแต่ถ้าเป็นพระสงฆ์ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเราจะเรียกว่ากุฏิอ่าภาพนี้เป็นยารักษาโรคนะคะสำหรับเราบุคคลทั่วไปจะใช้ว่ายารักษาโรคแต่ถ้าเป็นพระสงฆ์จะใช้คำว่าคิลานเภสัช เห็นไหมคะ หรือถ้าจะเป็นคำที่เป็นคำกริยาที่ใช้กับพระสงฆ์เช่น ฉันก็หมายถึงกิน อาพาธหมายถึงป่วย จำวัดหมายถึงนอนนะคะ เป็นต้น ยังมีคำอีกเยอะแยะมากมายที่ใช้กับพระสงฆ์ นักเรียนนักเรียนคนใดสนใจที่จะศึกษาคำที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ นักเรียนสามารถสืบค้นได้จากพจนานุกรม หรือนักเรียนจะไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตใน Google ก็ได้นะคะ มีให้นักเรียนได้ศึกษามากมายเลย ต่อไปนะคะ ครบหกหมวดแล้ว แต่เมื่อกี้ได้บอกไว้แล้วว่าคำราชาศัพท์หมายรวมถึงคำที่เป็นภาษาสุภาพ เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นภาษาสุภาพนะคะ ภาษาสุภาพหรือคำสุภาพจะมีลักษณะเป็นยังไง เป็นคำที่เราได้ยินแล้ว เฮ้ย น่าฟัง ไพเราะ ไม่มีคำหยาบเลย ไม่ห้วน ไม่ซะไม่สั้นจนเกินไปนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนชอบผวนคำ เมื่อนักเรียนผวนคำแล้วคำนั้นจะมีความหมายที่ดีนะคะอ่าแล้วคำสุภาพในในที่มีไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาอะไรอะกล้วยบวชชี เราก็จะเรียกว่าอะไรนะ นารีจำศีล แต่ในที่นี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนพอนิดๆหน่อยๆ มาดูกัน ภาพแรกคืออะไรคะอ่าของขึ้นชื่อของบางบ่อเราเลยนั่นก็คือปลาสลิด ปลาสลิดถ้าเป็นคำสุภาพนะคะ หรือภาษาสุภาพเราจะเรียกว่าปลาใบไม้ อืม ต่อไปสิ่งนี้เลย อาหารขึ้นชื่อที่เด็กๆชอบทานกันนั่นก็คือไข่ไก่ ไข่ไก่ แต่ถ้าเป็นคำสุภาพ หลายคนยังอาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ได้นะคะ คำสุภาพของไข่ไก่ก็คือ ฟองไก่ อ่า ต่อไป อะไรเอ่ย ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเอ่ย ผัดไทยเอ่ย อ่า ถั่วงอกนั่นเองนะคะ ถั่วงอกเป็นคำที่เราพูดกันโดยทั่วไป แต่ถ้าเป็นคำสุภาพจะเรียกว่าถั่วเพาะ ถั่วเพาะนะ ต่อไปเลย ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักก็จะเกิดเป็นน้ำท่วมใช่ไหมคะ แต่น้ำท่วมเป็นคำพูดทั่วๆไปของเรา ถ้าเป็นคำสุภาพจะเรียกว่าอุทกภัย อ่า อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่เด็กคนนี้เขากำลังไม่สบาย เขามีอาการอะไรคะ อ่า น้องเขากำลังอ้วก แต่ถ้าสุภาพก็จะเรียกว่าอาเจียน คำสุภาพยังมีอีกเยอะแยะมากมาย และถ้านักเรียนได้ไปศึกษาจะรู้เลยว่าเป็นคำที่เพราะมากๆนะคะ เพราะมากๆเลย เช่นอะไรอะ ไส้เดือน ไส้เดือนเราจะเรียกว่าอะไรนะ รากดิน ปลาร้าของขึ้นชื่ออร่อยมากถ้าใส่ในส้มตำปลาร้าแต่ถ้าเป็นภาษาสุภาพเราเรียกว่า ปลามัจฉะ อืม ยังมีอีกเยอะแยะใครสนใจศึกษาได้นะคะทางอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือพจนานุกรมก็ได้นะคะ เราเรียนรู้ความหมายของคำราชาศัพท์ไปแล้ว เราเรียนรู้หมวดต่างๆของคำราชาศัพท์ทั้งหกหมวดไปแล้ว และเราก็ได้เรียนรู้ภาษาสุภาพไปแล้ว มาช่วยกันคิดนะ ครูมีคำถามอยู่สามคำถาม เรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าคำถามที่หนึ่ง การใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์อย่างไรล่ะ ถ้าเราใช้ภาษาหรือใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้อง มันต้องเป็นประโยชน์ที่ดีต่อเราแน่นอนนะคะ คืออะไรดี อ่า ใช่แล้ว ถ้านักเรียนใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้อง ก็หมายความว่าทำให้นักเรียนน่ะ ใช้ภาษาได้เหมาะสมกับบุคคล นะคะ และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยนั่นเอง ใช่ไหม เพราะคำราชาศัพท์เป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง เพราะว่าอะไรคะ เพราะเรามีการปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ก็เลยมีการให้ความสำคัญใช้คำที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และการที่เราเคารพบุคคลในสังคมเช่นเดียวกัน เราก็จะใช้คำที่แสดงออกให้เห็นถึงความเคารพนับถือนั่นเอง อ่า มาคำถามที่สองค่ะ เมื่อนักเรียนจะต้องใช้คำราชาศัพท์ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องพิจารณาคืออะไร อืม คิดถึงอะไรก่อนดีนะ คำนั้นจะต้องเป็นยังไง คำนั้นจะถูกต้องไหม สิ่งที่เราจะต้องคิดถึงเป็นสิ่งแรกอันดับแรกเลยในการที่จะใช้คำราชาศัพท์นั่นก็คือบุคคลที่เราพูดด้วยหรือผู้ที่เรากำลังจะกล่าวถึงนั่นเองนะคะ อ่า มาข้อที่สามค่ะ หากต้องการใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้อง นักเรียนควรทำอย่างไร อืม ควรทำยังไงดี แน่นอนไม่มีใครใช้เป็นมาตั้งแต่เกิด มันก็ต้องมีการอะไรคะ ต้องมีการอะไร การศึกษามาใช่ไหม มีการหาความรู้มา เราเรียกว่าอะไรล่ะ เราก็หมายถึงว่าต้องรู้จักฝึกฝน ฝึกฝนสังเกต ฝึกสังเกต ฝึกเรียนรู้ ฝึกจดจำ แค่จดจำ แค่เรียนรู้ แค่สังเกตไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้นำไปใช้ นะคะ ก็คือเราต้องหมั่นใช้ให้ถูกต้องอยู่เสมอ อ่า ครูก็ขอฝากความรู้เกี่ยวกับคำราชาศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้ และให้นักเรียนได้นำไปใช้ ให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเราเรียนจบไปแล้ว ครูก็มีภาระงานให้กับนักเรียน นั่นก็คือ หนึ่ง นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจ ขอให้นักเรียนได้ดูวิดีโอกลับไปอีกหนึ่งรอบนะคะอ่าและเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูก็จะมีภาระงานที่สองให้ นั่นก็คือให้นักเรียนอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่เจ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบหก แล้วให้นักเรียนเลือกหรือค้นหาคำราชาศัพท์ที่อยู่ในเรื่องนั้นน่ะสิบคำ หาได้แล้วทำยังไง หาได้แล้วให้นักเรียนไปหาความหมายของคำศัพท์ที่เป็นราชาศัพท์อันนั้น แล้วนำไปเขียนลงในสมุดนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ เห็นไหมคะครูมีตัวอย่างให้นักเรียนก็เขียนหัวข้อเลยคำราชาศัพท์จากเรื่องหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ อ่ะหนูได้คำที่หนึ่งคำว่าอะไรคำว่าตรัสก็หมายความว่าพูด หนูก็เขียนความหมายนะคะสองถวายพระพรหมายถึง หมายความว่าอวยพร นักเรียนจะหาความหมายได้จากไหน แหล่งที่นักเรียนจะหาความหมายของคำราชาศัพท์ได้ นั่นก็คือพจนานุกรมนะคะ หากนักเรียนไม่หาจากพจนานุกรม นักเรียนสามารถไปสืบค้นหาได้จากทางอินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ ฝากให้นักเรียนทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ วันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ